น้องบอล เพชรมณี
ฉากแรกพบกับน้องบอล เพชรมณีครับ
น้องมุ้ยเพ็ญพักลูกบอกแอกครับ
แล้วชมสดหน้าเวทีครับ ความสวยสดงดงาม พระเอกโจยกไทยสกุลทอง รวดเร็วทันใจมอบไปกับแฟนๆผู้ชมทุกๆท่าน นางเอกน้องส้มวิทยาคูล นางเอกน้องแพทระดาวลินหวานเชียเอม
ปกป้อง ประชาชี นามสี ชัย พร้อมสี ประภัย เมียพี่ อยู่ใน ตำแหน่ง แห่งนี้ สุขทุกข์ทวนที่ไม่ทิ้ง
เมืองทอง ของ เท้า ไทย ผู้สืบเชื้อสาย รักษา ทั้งบุญ อำนาจมีวาสนา เหมือน มยุรา นั่ง นิ่ง
ทาน เริ่มรุ่นน้ำขุนรางเสมือน ดังช้างชาติไทย รับใช้ผู้ชง สองชัย ไม่มี สิ่งใด ทั่วบ้านทั่วบาง
อยู่อย่างสบาย ไม่เคย หวั่นไหว ประวิง
ถวายพระคมพระพุทธทาส ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบกับน้องมุ้ยเพชรทัศน์ลูกพ่อแขกครับ
พรใดรักพรใดเลิศจงเป็นของท่านเถิดนะ
ลน ลง
ทหารผู้ที่ซื่อสัตย์และจงรักภักดีกับข้าศรีวิชัยผู้นี้มาโดยตลอด
รับเป็นการพระเจ้าค่ะ
ภายในแผ่นดินศรีวิชัย
ชื่อ ชื่อ เจทดสอบ
พร้อมกับพระมเหสีของข้า
ทำไมล่ะเพคะ
ศรีประภัยเมียพี่ พร้อมกับพระคณิษฐาก็คือปกาวลีแผ่นดินของเราอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขไร้ศึกไร้สงครามถ้าไม่ได้ท่านขุนเริง
พระเจ้าค่ะ
คอยช่วยไว้ปานี้แผ่นดินของข้าคงตกเป็นเมืองขึ้นมานานแล้ว
ขอเดชะ บัดนี้กษัตริย์อาธิราชราชาเสด็จเยือนเมืองแล้ว
กษัตริย์อธิราช
อาทิราช
เจ้าพี่เชิญมาเหรอเพคะ
เสด็จมาณที่แห่งนี้
ไม่ได้เชิญ
มาโดยไม่มีใบบอกซะด้วยไม่ได้จัดเตรียมการต้อนรับเลยเพคะ
ก็นั่นน่ะสิ
อะไรอะไรพระองค์
ไอ้ลอย
อะไรพระเจ้าค่ะ
กูให้ถือธงประจำชาติ
เนี่ยธงประจำชาติ
ชาติไหน
ชาติชาตินี้แหละพระเจ้าค่ะ
โอ้โหไม่ได้นึกอะไรมาเลย มึงนี่ทุกงานเฮ้
ไวจัดไวจัดนึกไม่ทันพระเจ้าค่ะ
ย ไอ้เบน
พระเจ้าค่ะ
อับอายขายหน้าเอาไปเก็บ
ให้ผมเอาไปเก็บ
เออ
เอาไปเก็บไว้ที่ไหนพระเจ้าค่ะ
หัวนอนกู
อ่า เดี๋ยวไปทับของพระมเหสีวงศ์หรอกของเก่าอ่ะ
เอาไปเก็บ
ได้พระเจ้าค่ะ
เรื่องอะไรวะกูไม่ได้กล่าวเลย เวรเหลือเกิน
ตังค์ไม่ทัน
ธรรมดาต้องอวยพรคนดูต้องแลต้องเรียกชื่อเยอะ
ชื่อ ชื่อเชทศ
ไม่ได้กล่าวด้วยคือ เฮ้ย
องค์อธิราชเพิ่งเสด็จมาพระเจ้าค่ะ
ไปบอกข้างในว่ากูอธิราชมา
พระเจ้าค่ะ
ทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ บัดเวลานี้ องค์กษัตริย์อธิราชต้องการเข้าเฝ้าพระเจ้าค่ะ
ต้องการเข้าเฝ้า ถ้าฉะนั้นขุนเดิม
พระเจ้าค่ะ
ข้าวานออกไปต้อนรับอธิราชเพื่อนข้าสักนิดเถิด
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
นาสิงรับมาลัยด้วยนะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณขอบคุณ
ด้วยเวลานี้ ข้าพเจ้าขุนเริง
ขอบคุณบ้านคนรักน้องปุ๋ยนะครับ
บอกแฟนคลับน้องปุ๋ยและน้องเบนซ์ดอกแล้วนะ
ให้เรากันเป็นประจำประจำนะครับขอกราบขอบคุณ
เล่นดีแต่เขาให้เองอย่าไปขอ
ไม่ได้ขอแค่บอกเขาว่าเราออกแล้ว
ออกไล่สดด้วย
ขอให้มีความสุขแล้วก็รวยๆทุกคนนะครับให้ถูกหวยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงครับสาธุและพรสี่ประการครับ แหมนี่ถ้ากล่าวจะแหล่อวยพรให้เป็นชุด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  เรื่องอะไรวะโกงไม่ได้กล่าวเนี่ย
ได้ข้าพเจ้า นายทัพขุนเริง ขอต้อนรับพระผู้ที่ยิ่งใหญ่องค์อธิราช เสด็จเถิดพระเจ้าค่ะ
ตำ ตำแหน่งคือ
ข้าพเจ้าเป็นเพียงขุนพระเจ้าค่ะ
สง่างาม เดี๋ยวปากหน้ากับองค์กษัตริย์เราค่อยคุยกัน
เชิญเสด็จด้านในพระเจ้าค่ะ
ขอบใจ
อธิราชเพื่อนข้า
สหาย
เชิญประทับเถิด
<laughs>
หม่อมฉันถวายบังคมเพคะ
วันนี้ไม่รัก
ไปยังไงมายังไง
ก่อนที่จะเจรจาด้วยสิ่งใดขอเวลาสักแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง
อะไร
ขอให้พระเดชคุณหลวงพ่อทำการจับฉลากสักชั่วครู่ครับไม่เกินสามนาทีเดี๋ยวพบกับการแสดงต่อไปครับช่วงนี้เชิญหลวงพ่อด้านหน้าเลยครับ